สำหรับ Precious Shipping เนี่ย recap เรื่องของงบก่อนนะครับ จริงๆงบปีที่แล้วเนี่ยเป็นงบที่ใช้ได้เลยนะฮะ กำไรทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นนะ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม นะ ก็สะท้อนตามค่าระวางที่มันปรับตัวขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ธุรกิจแบบนี้มันเป็นธุรกิจที่เป็นเรียกว่าธุรกิจ Fixed Cost มีเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายคงที่ เมื่อใดที่ค่าระวางเนี่ยมันผ่านจุดคุ้มทุนปั๊บเนี่ยนะครับ กำไรมันวิ่งลงข้างล่างหมด มันก็เลยทำให้ค่าระวางเพิ่ม สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งในกำไรเนี่ยมันก็มีกำไรพิเศษจากการขายเรืออยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ต่อให้ถอดตัวนี้ออกไปเนี่ยกำไรปกติก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ก็ เพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แต่ว่าก็ต่ำกว่าที่เราคาดไว้เล็กน้อยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ PSL เองก็จะมีการขึ้นใหม่ เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเจ็ด เมษายนหลังสงกรานต์นะครับ ก็เป็นปันผลก้อนสุดท้ายนะ ปีที่แล้วจ่าย สาม ครั้งนะ ครั้งที่สามเนี่ยจะมาขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สิบ สตางค์ ก็ให้ผลตอบแทนก้อนเล็กๆเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ในปีนี้เป็นยังไงครับ ในมุมของปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ากองเรือจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ คือปีนี้กลยุทธ์ของทาง PSL คือเป็นเรื่องของการขายเรือแก่ซื้อเรือเด็กเข้ามาเพื่อลดอายุกองเรือนะครับ ซึ่งใน สาม เดือนที่ผ่านมาก็มีการขายออกไปแล้วหนึ่งลำ ตัวเนี้ยแก่ลากยาวเลยอายุ ยี่สิบ ปี แล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อเรือมือสอง อายุน้อยๆ ขบเพาะขบเพาะนะครับ อายุ สี่ ขวบเข้ามา สอง ลำ ก็เอามาทดแทนกัน ในขณะที่เรือลำใหม่เนี่ยนะครับ จะเป็นเรือไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เขาเรียกว่า Ultramax เนี่ย อันนี้ สี่ ลำจะเริ่มเข้ามาประจำการนะครับ ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปีหน้า เพราะงั้นในภาพของปีนี้ในมุมของกองเรือมันจะพอๆเดิมประมาณสัก สี่สิบ ลำบวกลบไปเรื่อยๆ แล้วปีหน้าจะเริ่มเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มอีก สี่ ลำเนาะ เพราะงั้นการเติบโตเนี่ยจะไปหนักๆเอาปีหน้า ส่วนปีนี้เนี่ยถ้าในมุมของ earning เนี่ยมันจะเหวี่ยงนิดนึงตอนช่วงไตรมาสสอง เพราะว่าไตรมาสสองจะมีเรือเข้าอู่ประมาณ แปด ลำ ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกองเรือเลย เพราะฉะนั้นงบไตรมาสสองไม่น่าจะดีนะครับ แต่ว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราไปดูดัชนี บี ดี ไอ เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมานี่ปรับตัวขึ้น หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในระยะสั้นอ่ะเขาก็กังวลเรื่องของสั่งสงครามการค้ากัน วันผู้ประกอบการก็รีบขนเลยก่อนที่จะโดนภาษีใหม่นะครับ ก็เลยทำให้ความต้องการใช้เรือเทกองในช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยดูดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยทำให้อ่าตัวของ บี ดี ไอ เนี่ยมันปรับตัวขึ้น คราวนี้ในภาพระยะกลางกับระยะยาวนะเราก็ได้คุยกับทุงคาลิดนะผู้บริหารว่ามองยังไงเรื่อง trade war คือเขาก็ยอมรับว่ามันในมุมของ volume อ่ะมันอาจจะมีการ drop บ้างนะในช่วงระยะแรกๆนะครับ อย่างตอนปี สองพันสิบแปดอ่ะเราไปค้นตัวเลขดูมันก็จริงแฮะ คือตัวเลขส่งออกจากจีนไปอเมริกามันลดลงนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนปี สองพันสิบแปด แต่ว่าจีนก็บิดไปส่งในประเทศอื่นแทนนะครับ แล้วก็ทางคุณคาลิดก็มองว่าเนี่ยเวลามันเกิด trade war พอต้นทุนสินค้ามันเพิ่มขึ้นมันโดนกำแพงภาษีอะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นของผู้ประกอบการคือเขาก็ต้องไป sourcing หาสินค้าในเส้นทางอื่นแทน เอ่อ แต่เราต้องไม่ลืมว่าก่อน trade war มันจะเกิดอะทุกสินค้าทุกเส้นทางอะมันอยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็น optimum แล้วอะคือถูกที่สุดใกล้ที่สุดเร็วที่สุดละแต่พอมันมี trade war ปั๊บเนี่ยมันเลยทำให้ต้องเปลี่ยนทิศจากเดิมฉันเคยสั่งซื้อจากที่เนี่ยไม่ได้แล้วแม่งตรงนี้โดนภาษีไปเอาอีกที่หนึ่งก็ได้วะเพราะงั้น จากที่มันอยู่ในจุดที่มันจะ optimum อ่ะมันจะไม่เป็น optimum แล้ว มันจะทำให้เรือต้องวิ่งไกลขึ้นพอเรือวิ่งไกลขึ้นอ่ะมันก็แปลว่าอุปทานเรือมันหายไปไงจากเดิมวิ่ง route เนี่ยเจ็ดวันต้องอ้อมไปเอาอีกที่นึงอ่ะยี่สิบวันก็จะเสียเวลาอีกสิบสามวันอันเนี้ยมันจะทำให้อุปทานเรือมันหายไปไงซึ่งเป็นเรื่องที่ดีกับค่าระวางนะอ่า supply หายถ้า demand เท่าเดิมเนี่ย ค่าระวางมันก็ขึ้นนะครับแล้วก็ผมเข้าไปดูเมื่อวานนี้นะครับ ใน Bloomberg นะครับ Intelligence อ่ะเขาก็บอกว่าปีนี้พวกอุปสงค์สินค้าแห้งเทกองยังโตนะแต่ว่าโตน้อยนะครับปีที่แล้วโตปีก่อนหน้าโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้จะโตมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่จีนเนี่ยมันยังไม่จบ นะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าการที่จีนเนี่ยนะครับยังคงเป้า จี ดี พี โตระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็ในฝั่งของอุปอุปทานเรืออย่างที่บอกหนึ่งคือการหลบเส้นทางใช่ไหมเรือก็จะหายไปอันที่สองคือปีนี้มันจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่า อี อี เอ็กซ์ ไอ แล้วก็ ซี ทู เนี่ยนะครับมันจะเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยพวกมลภาวะต่างๆซึ่งเรือน่ะถ้าเกิดจะเข้าเกณฑ์พวกนี้วิธีจะหลบง่ายๆเลยก็คือวิ่งให้ช้าลงนะครับพอวิ่งช้าลงปั๊บน่ะการปล่อยควันปล่อยอะไรต่างๆอ่ะมันจะลดลงไปอันนี้มันก็เริ่มทำกันละกองเรือต่างๆนะอันนี้ก็จะทำให้ยิ่งเรือวิ่งช้าเมื่อก่อนวิ่งเส้นนี้เจ็ดวันกลายเป็นวิ่งสิบห้าวันแบบนี้นะครับนะอุปทานเรือก็หายไปอีกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าแม้ว่าอุปสงค์ในภาพรวมอ่ะมันจะโตไม่เยอะนะครับแต่ว่าในฝั่งอุปทานเองอ่ะมันก็มีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับจากเรื่องของการเปลี่ยนเส้นทางบ้างจากการที่ต้องวิ่งช้าลงบ้างเพราะฉะนั้นการคาดการณ์อุปทานเรือที่มันจะเพิ่มขึ้นปีนี้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเผลอๆมันจะไม่ถึง อ่ะเผลอๆมันจะไม่ถึงเพราะงั้นพอมันไม่ถึงปั๊บแล้วมันมา balance กับฝั่งของอุปสงค์ที่เพิ่มประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเผลอๆปีนี้ค่าระวางไม่ลงนะแต่อาจจะไม่ได้ขึ้นแรงๆนะครับผมก็คิดว่าปีนี้มีโอกาสสูงที่ค่าระวางจะเป็นภาพของการทรงตัวไม่ขึ้นไม่ลงนะแต่ว่าโอเคแหละช่วงไตรมาสแรกมันมาดีก็สบายใจได้สำหรับเรื่องของงบในไตรมาสหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าไปเจาะใน Bloomberg Intelligence เนี่ยเราจะเห็นอยู่หนึ่งเรื่องคือใน segment ที่เรียกว่า minor bulks นะครับ minor bulks คือสินค้าที่เป็นปุ๋ยแร่ซีเมนต์อลูมิเนียม ซึ่งสินค้าพวกเนี้ยมันจะถูกขนด้วยเรือขนาดเล็ก คือเรือ handy size นะครับ คือไอ้สินค้าหลักๆที่พูดกันใหญ่ๆเนี่ยไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆที่มันโตเนี่ย จริงๆหลักๆภาพรวมอ่ะมันคือตัวของสินแร่เหล็ก ตัวของถ่านหินนะครับ ไอ้พวกเนี้ยนะมันกินเรียกว่า supply ของเรือไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของในภาพใหญ่ไง ซึ่งไอ้เนี้ยมันไม่ค่อยโต แต่ว่าไอ้พวก minor bulks เนี่ยนะครับ ปุ๋ยแร่ซีเมนต์อลูมิเนียมอ่ะ พวกเนี้ยมันกินสัดส่วนน้อย แต่เรือที่ขนพวกเนี้ยมันจะไม่ได้ใช้เรือใหญ่ มันจะใช้เรือขนาดเล็ก เป็นเรือ handy size ซึ่งเป็นเรือของ PSL นะฮะ ซึ่ง Bloomberg อ่ะเขามองว่าไอ้อุปสงค์ของปุ๋ยแร่ซีเมนต์อลูมิเนียมเนี่ย ปีนี้ยังโตดีนะ โตสูงกว่าภาพรวม ภาพรวมโตหนึ่งใช่ไหม อันนี้โต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นใน segment ของ PSL ต้องบอกว่าเป็น segment ที่ outperform ตลาดนะ เออ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราก็เลยมีการปรับสมมติฐานค่าระวางปีนี้ขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อสะท้อนความแข็งแรงของ minor bulks เหล่านี้นะ ก็เลยทำให้กำไรปกติปีนี้ปรับขึ้นอีกเล็กน้อยนะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ กับ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน เติบโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ล้าน ก็เติบโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าประเด็นเรื่องของสงครามการค้าอาจจะสร้าง noise ความกังวลนะให้กับกลุ่มเรือบ้าง แต่ว่าถ้าในมุมของผลประกอบการน่ะ ตัวเลขที่ออกมาเชื่อว่ามันยังไม่กระทบนะ อ่า แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย ในมุมของ valuation ต้องยอมรับว่าตอนนี้ในโลกของการลงทุนเนี่ย ผมเข้าไปดูในต่างประเทศเนี่ย เขา เขาหันมาดูภาพของ cash flow มากขึ้นละ จะ จะรอดไม่รอดอะอยู่ที่ cash flow ตอนนี้ตัว price to cash flow อะนะครับ operating cash flow นะ ที่กลุ่มเรือทั่วโลกน่ะ มันเทรดกันอยู่โดยเฉลี่ยน่ะ มันอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดหก เท่าเนาะ เพราะงั้นเราเอาค่าเฉลี่ยของโลกแล้วกัน เพราะว่า PSL อ่ะ มันไม่ได้ทำงานในประเทศไง มันทำงานให้กับทั้งโลก ก็ใช้ค่าเฉลี่ยเรือ อ่า ของโลกนะ P price to cash flow ที่ สี่จุดหก เท่านะครับ ก็ได้ราคาเหมาะสมปีนี้ปรับจูนลงมานะครับ เป็น อ่า แปดบาทแปดสิบ นะ อาจจะลดจากเดิมที่ สิบเอ็ดบาทจุดสี่ เพราะว่า สิบเอ็ดบาทสี่สิบ เดิมเนี่ยมันใช้ price to book แต่ตอนนี้เข้าไปเช็คดูโลกไม่ดู book แล้วอ่ะ ดู cash flow เป็นหลักเลยเนาะ อ่ะ ก็ไปที่ สี่จุดหก เท่าค่าเฉลี่ยของ อ่า ค่าเฉลี่ยของกองเรือทั่วโลก ก็ได้ที่ แปดบาทแปดสิบ ก็มี upside อยู่มาสัก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ยังมองว่าเป็นหุ้นที่ราคาไม่แพงนะครับ ถ้ามอง book ก็ได้อยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดหก book ถ้ามอง พี อี แค่ เจ็ด เท่านะ แต่ว่ามันไม่แพงแต่มันก็ไม่ใช่ที่เราจะใส่ไปเต็มๆอ่ะ เพราะว่าประเด็นเรื่องของ trade war มันพร้อมที่จะมากดดันนะ ตัวของราคาหุ้นได้นะ ก็เน้นว่าเทรดเกาะไปกับดัชนีแล้วกันนะครับ ช่วงไหนดัชนีมันเป็นเทรนขาขึ้นก็เทรดเก็งกำไรได้ ช่วงไหนเงียบๆนะก็เบาๆออกมาแล้วกันสำหรับตัว PSL เนาะ ก็เรตติ้งยังเป็นเรตติ้งซื้อนะครับ ราคาเหมาะสมใหม่อยู่ที่ แปดบาทแปดสิบ นะครับ เรื่อง trade war มันจะไม่ได้น่ากลัวมากเหมือนที่ตลาดกังวลนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม อ่ะ บาสดูกราฟตัวของ อ่ะ PSL ให้หน่อยครับ
PSL ย่อลงมาน่าซื้อนะครับ เอ่อ ตอนแรกมัน break ขึ้นมานะครับ แล้วก็เกิดการ pull back สลับนะครับ หกจุดห้า หกจุดหก ครับ แนวเข้าซื้อนะครับ ทำได้ครับ
โอเค